พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ข้อรำพึงของวันที่ 10 กุมภาพันธ์พระศาสนาจักรให้ระลึกถึงนักบุญสโกลัสติกาพรหมจารี ก็ขอเล่าเรื่องนักบุญสโกลัสติกาให้พี่น้องฟังสักหน่อย เราทราบจากข้อบันทึกของนักบุญเกรกอรีผู้ยิ่งใหญ่ว่า เธอถวายตนแด่พระเจ้าที่บ้านตั้งแต่วัยเยาว์ ต่อมาเธอได้ตั้งอารามในหมู่บ้านใกล้มอนเตกาซิโน ซึ่งเป็นที่นักบุญเบเนดิกต์ตั้งอารามฤาษี และทั้งสองพี่น้อง ต่อมา ได้พบกันปีละครั้ง และครั้งสุดท้าย นักบุญสโกลัสติกา คงจะทราบว่าตัวเองกำลังตาย จึงขอร้องให้นักบุญเบเนดิกต์ อยู่กับเธอจนถึงรุ่งเช้า เพื่อจะแลกเปลี่ยนความยินดีของการเป็นนักบวช แต่พี่ชายใจแข็งไม่ยอม เธอจึงคุกเข่าลงภาวนาขอพระเจ้า โปรดให้ฟ้าฝนแรงจนออกจากบ้านไม่ได้3 วันต่อมาเธอก็ถึงแก่กรรม และไม่นานหลังจากนั้นนักบุญเบเนดิกต์ก็ได้ถึงแก่กรรมด้วย เขาจึงฝังท่านทั้งสองอยู่ในหลุมเดียวกัน นักบุญสโกลัสติกาเป็นมารดาของบรรดาซิสเตอร์เบเนดิกตินนะครับ ข้อรำพึงของวันที่ 10 กุมภาพันธ์
เรามาดูพระเยซูเจ้าทวีขนมปังช่วยเหลือคนที่มาฟังพระองค์แล้ว ติดตามพระองค์ด้วยใจจดจ่อจนในที่สุดวันเวลาล่วงพ้นไปก็ จะกลับบ้านมันก็ท้องก็ร้องแล้วเพราะว่าไม่มีอะไรสำรองในท้อง และพระเยซูเจ้าสั่งประชาชนนั่งลงบนพื้นดินทรงหยิบขนมปัง7ก้อน ตรัสขอบพระคุณพระเจ้าและทรงบิขนมปังประทานให้บรรดาศิษย์ไปแจกจ่ายแก่ประชาชนตามที่เขาต้องการ แล้วก็แจกปลาด้วยนะครับทุกคนอิ่มหนำและยังเก็บเศษที่เหลือได้อีก7ตะกร้า ผู้ที่กินขนมปังและปลามีประมาณ 4,000 คน บางแห่งก็จะบอกว่าในพระวรสารอีกตอนหนึ่งว่าพระองค์ก็ทวีขนมปังให้คน ผู้ชาย 5,000 คน แล้วเราก็ทราบว่า ในทุกยุคทุกสมัยและทุกศาสนาเนี่ยถ้ามีผู้ชาย 4,000 หรือ 5,000 คนเนี่ยจะต้องมีผู้หญิง2เท่าและเด็กอีกด้วยนะครับ การที่พระเยซูเจ้า ได้ เห็นใจ สงสารคนที่ ไม่มีอะไรจะกินในช่วงนั้น พระองค์ต้องทวีขนมปังเนี่ย ก็แสดงถึงความห่วงใยของพระองค์ ประการที่สองก็มีหลายคนมาจากที่อื่นด้วยพี่น้องมาจาก เขตแดนอื่นๆมาฟังพระองค์เนี่ย มันก็เป็นสัญลักษณ์กันหนึ่งว่าที่พระองค์ทวีขนมปังครั้งนี้ ไม่ใช่สำหรับชาวยิวอย่างเดียวเพราะต่อไปในอนาคต พระศาสนาจักรของพระองค์จะแผ่ขยายออกไปจนถึงหมู่บ้านของเราครับพี่น้อง หมู่บ้านของเราเนี่ยก็ได้รับการทวีขนมปังในเวลาที่พระสงฆ์เสกในนามของพระเยซูเจ้าว่านี่คือกายของเรานี่คือโลหิตของเรา และพระองค์ก็บอกว่าจงทำดังนี้ เป็นที่ระลึกถึงเราเถิด ก็ เราก็ไม่ได้อิจฉาชาวบ้านสมัยนั้นที่มีโอกาสได้ลิ้มรสอาหาร ที่พระองค์เสก แต่เราต้องตระหนักให้ดีว่า พระพรอันนี้ที่พระองค์หยิบยื่นให้แก่เราผ่านทางพระศาสนาจักร โดยมีวัดมีวามีตู้ศีลเนี่ย เราจะต้องถามตนเองว่าฉันจะทำยังไง กับ อัศจรรย์ อาหาร ที่พระองค์ประทานให้แก่คนสมัยนั้นและกำลังประทานให้แก่คนสมัยนี้ ก็แน่นอนศีลมหาสนิท ก็เป็นศีลที่ ช่วยพวกเราให้เดินทางในการเดินทางไปสู่ชีวิตนิรันดร ช่วยพวกเราให้ปราบกิเลสตัณหาต่างๆที่จะมีเพิ่มพูนทวีขึ้นในสังคม ถ้าเราไม่มีกำลัง เราก็จะถูก พยศชั่วต่างๆที่ เราเผชิญเนี่ยปราบเรา และเราก็ กลายเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นในฐานะที่เป็นคริสตชนเนี่ย ก็ขอให้พี่น้องได้ มีความตระหนักถึง ศีลมหาสนิทซึ่งพระเยซูเจ้าได้อุตส่าห์ ตั้งขึ้นมาเพื่อพวกเราแต่ละคน ขอพี่น้องจงได้รับพระพรของพระเป็นเจ้านะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์